เกิดมา ยี่สิบ กว่าปีก็เพิ่งรู้ว่าเก็บสายไฟผิดมาทั้งชีวิต ปกติเก็บสายไฟคือเอาง่ายไง ม้วนๆแป๊บเดียวเสร็จ สุดท้ายเป็นไง ต้องมานั่งแกะทุกทีเวลาจะใช้เนี่ย ดังนั้นวันนี้จะมาบอกวิธีการเก็บสายไฟที่ถูกต้อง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 ขั้นแรกวางปลายสายไว้บนมือก่อน จากนั้นบิดมือเข้าหาตัว ม้วนสายขึ้นมาหนึ่งรอบ ให้เป็นวงกลมแบบนี้ ทีนี้โดยปกติเนี่ยเราก็จะทำแบบนี้จนจบ ซึ่งมันผิด เพราะแบบนี้สายไฟมันเลยพันกัน ดังนั้นวิธีที่ถูกต้อง ถ้าเกิดรอบแรกเราบิดมือเข้า รอบที่สองจะต้องบิดมือออก รอบที่สามก็กลับมาบิดเข้า และรอบที่สี่ก็บิดออก ทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆครับ บิดเข้าบิดออก บิดเข้าบิดออก สังเกตว่าตัวสายไฟนะครับ มันจะทิ้งน้ำหนักลงมาข้างล่าง ไม่มีการบิดงอทำให้สายไฟด้านในไม่เกิดการหักใน ซึ่งพอเราเก็บเสร็จแล้วเนี่ย ปลายทั้งสองข้าง มันจะอยู่คนละด้านกัน เวลาจะใช้งานเนี่ยก็ต้องเลือกก่อนว่าเราจะเอาด้านไหนวางพื้นก่อน สมมุติว่าเราเอาเต้าวางพื้นก่อน เราก็จะพลิกสายมาอีกด้านหนึ่ง เพื่อจะเอาปลายสายอีกด้านหนึ่งไปเสียบที่ผนัง โดยที่สายที่เราม้วนไว้และตัวเต้ายังคงอยู่ที่เดิม ใช้แค่ไหนก็ดึงมาแค่นั้น แถมไอตัวสายที่เราหยิบออกมาเนี่ยมันก็ไม่บิดไม่งอด้วย เก็บง่าย เวลาคนเดินจะได้ไม่สะดุด นี่เป็นเทคนิคที่ production ทุกที่เขาใช้กันในการเก็บสายสัญญาณ ลองเอาไปใช้กันดูนะ